Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Where today, before we get into the Word of God,
วันนี้ก่อนที่เราจะมาดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกัน
we want to tell you about our upcoming Radiate Seminar.
เราอยากจะประกาศให้ทราบเกี่ยวกับงานสัมมนากระจ่างที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
Which will happen on May fourth in Bangkok.
เราจะจัดขึ้นที่กรุงเทพในวันที่ สี่ พฤษภาคม
We want to invite you to join us.
เราเองอยากจะขอชักชวนหนุนใจให้กับทุกๆคนที่จะมาร่วมในงานสัมมนานี้กับเรา
It's a one-day seminar,
เป็นการสัมมนาหนึ่งวันเต็ม
uh, but we believe that the Word of God, the anointing of the Holy Spirit, and the presence of God will be powerful.
เราเชื่อว่าในวันนั้นเองเนี่ยทุกคนจะได้พบกับพลังแห่งถ้อยคำการนมัสการแล้วก็การทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะทำงานกับเราทุกๆคน
I believe it'll be a great time of experiencing God and transformation in our lives.
ผมเชื่อว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้รับประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วย
All right, so we will uh, leave the registration link underneath the video.
ก็ด้านล่างวิดีโอตรงนี้เนี่ยเราเราจะมีเกี่ยวกับลิงก์ที่จะติดต่อหรือว่าอยากจะทราบข่าวสารเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้
All right, so registration is open now.
ตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดให้มีการลงทะเบียนแล้ว
So please make plans to join us in Bangkok.
ยังไงอยากจะหนุนใจให้เราจัดเวลาที่จะมาร่วมในงานสัมมนานั้นด้วยกันที่กรุงเทพ
Well, if you're ready, we will get into our scripture for today.
เดี๋ยวตอนนี้อยากจะให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันนะครับ
All right, we'll look at uh, Galatians four nineteen.
เราจะมาดูด้วยกันในกาลาเทียบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด
You know, Paul writes to the church here,
ตรงนี้เนี่ยเปาโลได้เขียนจดหมายไปถึงคริสตจักร
and he says, "My little children, from whom, for whom I labor in birth again until Christ is formed in you."
และได้บอกว่าลูกน้อยของข้าพเจ้าเอ๋ยข้าพเจ้าต้องเจ็บปวดเพราะท่านอีกจนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน
You know, Paul always treated uh, the people uh, in his life, the people that God has given in his ministry, as his spiritual children.
เปาโลเองก็ปฏิบัติกับผู้คนที่พระเจ้าเองได้นำเขาเข้ามาอยู่ภายใต้อิทธิพลหรือการรับใช้ของเปาโลในฐานะที่เปาโลเห็นว่าพวกเขาเนี่ยนะเป็นเหมือนลูกน้อยๆของเขา
And Paul was fully committed to their spiritual maturity.
แล้วเปาโลเองก็ทุ่มเทมากๆกับการที่จะช่วยให้คนเหล่านั้นเนี่ยเติบโตมากขึ้นในชีวิตทางฝ่ายวิญญาณ
And he labored day and night doing the work of the, the ministry so that he can take these people into a fullness of maturity in
เและเขาเองก็ทุ่มเททำงานหนักมากๆทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อจะนำกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยให้มีความเติบโตขึ้นจนถึงความไพบูลย์อย่างเต็มที่ในพระเยซูคริสต์
And that is always the true heart of a true minister.
และนี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจที่แท้จริงของผู้รับใช้ด้วย
A minister is not in the ministry just to satisfy his own heart.
เพราะผู้รับใช้ไม่ได้ตัดสินใจมาทำงานรับใช้เพื่อจะเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของตัวเองเท่านั้น
Or to receive the praises of people,
หรือเพื่ออยากจะให้ผู้คนเองได้ยกย่องชมเชยเขา
or to please people all the time.
หรือว่าอยากจะทำให้ผู้คนรู้สึกพึงพอใจชอบในตัวของผู้รับ ใช้คนนั้นตลอดเวลา
You know, but their passion is to lead people into maturity in Christ.
แต่ความมุ่งมั่นในหัวใจของเขาก็คืออยากจะนำพาผู้คนเหล่านี้เนี่ยให้ไปถึงความสมบูรณ์หรือความไพบูลย์เติบโตมากขึ้นในพระเยซูคริสต์
Again, this is the core motivation of every true minister.
และตรงนี้ถือว่าเป็นเจตนารมณ์หรือว่าเป็นแรงจูงใจที่ถูกต้องของผู้รับ ใช้
You know, he's not interested in just people following him.
เขาไม่ได้สนใจกับการที่อยากจะมีผู้คนติดตามเขา
He's, they are not just interested in having a crowd.
หรือว่าไม่ได้ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับการที่จะต้องมีคนเยอะๆ
They're interested in the spiritual maturity of every individual God brings under their influence.
แต่เขาให้ความสนใจกับการทำให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่ภายใต้แรงอิทธิพลของเขานั้นได้รู้จักพระเจ้าและก็เติบโตในชีวิตทางฝ่ายวิญญาณกับพระองค์มากขึ้น
And the greatest joy of their heart,
แล้วความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหัวใจของเขา
the greatest satisfaction in their life
สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันพึงพอใจเหลือเกินกับการมีชีวิตอยู่
is to see people growing in Christ,
คือการได้เห็นผู้คนนั้นเติบโตมากขึ้นในพระเยซูคริสต์
you know, walking in the fullness of what Christ has done for them.
และได้ดำเนินชีวิตในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้กับเขาอย่างครบสมบูรณ์
Because this is the greatest will of God for every individual.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราแต่ละคน
And notice what Paul writes here.
และให้เรามาดูในสิ่งที่เปาโลได้เขียนในข้อ นี้
He says, I labor in birth again until Christ is formed in you.
บอกว่าลูกน้อยของข้าพเจ้าเอ๋ยข้าพเจ้าต้องเจ็บปวดเพราะท่านอีกจนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัว ท่าน
You know, Paul faced a lot of persecutions and inconveniences and challenges in the ministry.
เพราะในการทำงานรับใช้นั้นเปาโลเองก็ต้องเจอกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเป็นการโดนข่มเหงอย่างมากมาย
But it did not matter to him
แต่สิ่งเหล่านั้นเองก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของ เขา
because he was passionate and he was willing to pay the price to take people into maturity.
เพราะว่านั่นก็คือแรงมุ่งมั่นในหัวใจของเขา เขาพร้อมที่จะจ่ายราคาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะนำพาชีวิตผู้คนไปถึงความไพบูลย์ที่สุดของพระเยซู คริสต์
Now, what does it mean that Christ is formed until Christ is formed in you?
และตรงนี้หมายความว่าอย่างไรกับคำว่าจนกว่าพระคริสต์จะได้ทรงก่อร่างขึ้นในตัวท่าน
You know, obviously this is not talking about salvation,
ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรอด
because Paul is writing to people who are already saved.
เพราะเปาโลได้เขียนจดหมายฉบับนี้ไปถึงคนที่ได้รับความรอดแล้ว
So this shows us that Salvation is not the end, salvation is the beginning.
ตรงนี้เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่าความรอดนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนจุดจบ แต่ว่าความรอดถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นต่างหาก
You know, when we are saved in Christ,
เพราะเมื่อเราเองได้รับความรอดแล้วในพระเยซู คริสต์
you know, we are one hundred percent saved,
เราเองก็ได้รับความรอดอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
but we still need to grow in our understanding and experience of the reality of the new birth.
แต่ตอนนี้ชีวิตที่เหลือของเราเราจำเป็นที่จะต้องเติบโตมีความเข้าใจในเรื่องของความรอดแล้วก็การบังเกิดใหม่ให้มากขึ้น เท่านั้น
We need to grow in our understanding and experience of the power of the new life we have in Christ.
เราจำเป็นจะต้องเติบโตขึ้นในด้านของความเข้าใจแล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับตัวตนใหม่ของเราที่อยู่ในพระเยซูคริสต์
And so this is talking about spiritual growth and not salvation.
ดังนั้นในข้อนี้พูดถึงการเติบโตมากขึ้นในชีวิตทางฝ่ายวิญญาณไม่ใช่เรื่องของความรอด
You know, Christ lives in you for a purpose.
เพราะพระคริสต์เองทรงอยู่ภายในท่านเพื่อจุดประสงค์บางประการ
Christ's power has been given to you for a purpose.
และพระเจ้าได้ทรงให้ฤทธิเดชของพระคริสต์อยู่ภายในท่านนั้นก็เพื่อจุดประสงค์บางประการ
Christ has given you a new identity for a purpose.
และพระเจ้าเนี่ยได้ให้ตัวตนของคุณอยู่ในพระเยซูคริสต์ก็เพื่อเหตุผลบาง ประการ
And God wants us to have a full revelation of these truths
พระเจ้าจึงอยากจะให้เรามีความเข้าใจอย่างเต็มเปี่ยมในเรื่องของความจริงนี้
and, and walk in the experience of these truths in our lives.
แล้วก็ให้เราดำเนินชีวิตตามประสบการณ์หรือว่าความเป็นจริงนี้ในชีวิตของเรา
You know, I want to read this to you in another translation.
ผมอยากจะอ่านข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ให้คุณฟังจากอีกฉบับการแปลเล่มหนึ่ง
Paul says, do you know how I feel right now?
เปาโลบอกว่าท่านรู้ไหมว่าตอนนี้ข้าพเจ้าเองรู้สึกอย่างไร
I, I feel like a mother in the pain of childbirth.
ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนกับเป็นแม่ที่กำลังจะคลอดลูกแล้วก็มีความเจ็บปวดเกิด ขึ้น
And he says, until Christ's life becomes visible in your lives.
จนกระทั่งชีวิตของพระคริสต์จะสามารถปรากฏสำแดงออกมาสู่ชีวิตภายนอกของท่าน
You know, that is what spiritual growth is all about.
อันนี้ก็คือความหมายของชีวิตทางฝ่ายวิญญาณที่เติบโต ขึ้น
When we're born again, Christ's life dwells on the inside of us by the Holy Spirit.
เพราะเมื่อเราบังเกิดใหม่นั้นชีวิตของพระคริสต์เองก็ได้เข้ามาอยู่ภายในเราโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
And the life of Christ on the inside of us
แล้วชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ภายในเรา นี้
is the power to overcome every decay that is in the world.
ก็เป็นพลังที่จะช่วยให้เราเอาชนะทุกความเสื่อมทรามต่างๆของโลกใบนี้ได้
It is the power to overcome every emotional turmoil and bondage in our lives.
เป็นพลังที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะความรู้สึกหงุดหงิดความรู้สึกซึมเศร้าความรู้สึกไม่ดีในด้านอารมณ์ในด้านจิตใจของเรา ได้
It is really the power to live the abundant life, the supernatural life God has for us.
เพราะเป็นพลังที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างเหนือธรรมชาติเป็นชีวิตที่ เรียกว่าครบบริบูรณ์ออกมา
Christ's life on the inside of us
ชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ภายในเรา นี้
is the key to becoming all God created us to be.
เป็นกุญแจที่จะช่วยให้เราสามารถเป็นได้ทุกอย่างเลยที่พระเจ้าได้สร้างเราให้เป็น
And our potential, uh, that we have in God,
แล้วศักยภาพที่เรามีอยู่ในพระเจ้านี้
or rather the potential of our life,
หรือว่าศักยภาพของชีวิตเรา
is not just natural now.
ไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติอีก แล้ว
We have a supernatural potential,
เรามีศักยภาพอย่างเหนือธรรมชาติที่อยู่ภายในเรา
which is the life of Christ on the inside of us.
ซึ่งนั่นก็คือชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ภายในเรา
So it would be sad to live a whole Christian life and never grow in Christ and never walk in the fullness of the life of Christ on the inside of us.
ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าเราดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เหลืออยู่ทั้งหมดจนถึงวันสุดท้ายของเรา โดยที่เราเองเนี่ยไม่ได้เห็นถึงพลังของการบังเกิดใหม่ทำงานออกมา หรือว่าเราไม่ได้เห็นถึงชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ภายในเราทำงานส่งผลออกมาเลย
You know, one time I heard this pastor say
มีครั้งหนึ่งที่ผมได้ยินศิษยาภิบาลท่านนี้ได้กล่าวว่า
that most Christians, they live their whole life and not even tap into five percent of their potential in Christ.
คริสเตียนโดยส่วนมากดำเนินชีวิตของเขาไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตโดยที่ไม่ได้ใช้พลังหรือศักยภาพที่พระคริสต์เนี่ยใส่ไว้ภายในเขาแม้แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
Now, that is a sad reality.
อันนี้ถือว่าเป็นความจริงที่มันน่าเสียดายมากๆ
And so Paul had this intense desire,
และเปาโลเองก็มีความปรารถนาแบบนี้ในใจอย่างต่อเนื่อง
almost like experiencing, like, like a woman experiencing the pain of childbirth.
เขาบอกว่ามันเปรียบเสมือนเป็นประสบการณ์ของผู้หญิงที่กำลังแบบว่าจะคลอดลูกและต้องแบบเจ็บปวดตอนนั้น
Why? Because Paul had a great understanding of the potential of the life of Christ in the believers.
เป็นเพราะเปาโลเนี่ยเขารู้ถึงศักยภาพของชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ภายในผู้ เชื่อ
You know, Paul understood the kind of victory we can walk in through this new birth.
และเปาโลเข้าใจดีว่ามันมีชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ที่เราสามารถจะเห็นเกิดขึ้นได้ผ่านทางชีวิตใหม่ที่บังเกิดใหม่ แล้ว
You know, Paul understood the power of Christ that lives in believers.
และเปาโลเองก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับพลังแห่งชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ในผู้เชื่อทุกคน
Paul had a revelation of what this power of God can do through believers.
และเปาโลเนี่ยได้รับการเปิดเผยความจริงว่าฤทธิเดชของพระเจ้าสามารถจะทำงานผ่านทางผู้เชื่อทุกคน ได้
And so he had this intense desire that every believer grow in these truths.
เขาจึงมีความปรารถนาอย่างยิ่งใหญ่ที่อยากจะเห็นผู้เชื่อทุกคนเติบโตมากขึ้นในความจริงนี้
So that the power of the life of Christ can be visible, he says, visible in their lives.
ในข้อนี้บอกว่าเพื่อที่พลังแห่งชีวิตของพระคริสต์นั้นน่ะจะเป็นที่ปรากฏออกมาหรือว่าสำแดงออกมาได้อย่าง ชัดเจน
You know, I believe this with all my heart,
ผมเชื่อแบบนี้ด้วยสุดหัวใจของผม เลย
that when people look at our lives, they must see something
ว่าเมื่อผู้คนเนี่ยมองเห็นชีวิตของเราเขาควรจะได้เห็นในสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ด้วย
You know, they may not be able to explain,
เขาอาจจะไม่สามารถอธิบาย ได้
but they can see in our lives that something is supernatural.
แต่เขาสามารถที่จะเห็นและต้องยอมรับเลยว่าชีวิตของเรามันมีอะไรบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ
And that is Christ's life become vi- becoming visible in our lives.
และนั่นแหละคือพลังแห่งชีวิตของพระคริสต์ที่ได้สำแดงออกมาผ่านทางชีวิตของเราจนผู้อื่นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
And so what does it mean then?
และตรงนี้หมายความว่ายัง ไง
It means we need to keep growing in this truth.
นั้นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องเติบโตในด้านความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงนี้เพิ่มมากขึ้น
Because we cannot walk in these realities
เพราะว่าเราไม่สามารถจะดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงตรงนี้ได้เลย
until we are mature in this truth and grounded in these truths.
ถ้าเราเองไม่ได้เติบโตไม่ได้มีความเข้าใจหรือว่าหยั่งรากลึกลงในความจริง นี้
So, brothers and sisters, Christ's life lives on the inside of you.
พี่น้องทุกคนครับ พลังแห่งชีวิตของพระคริสต์ตอนนี้อยู่ภายในคุณ
And that is the greatest, greatest capital in your life.
และนั่นถือว่าเป็นต้นทุนที่มหาศาลที่สุดในชีวิต ของคุณเลย
You know, th- that is the greatest gift and potential in your life.
นั่นก็คือของประทานพรสวรรค์ที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของ คุณ
The life of Christ in you.
ชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ภายในคุณ
And so the goal of spiritual growth
เป้าหมายของชีวิตทางทางฝ่ายวิญญาณที่จะเติบโตขึ้น
is not just to boast about the knowledge we have about the Bible.
ไม่ใช่เพื่อเราจะไปอวดให้กับคนอื่นเห็นว่าเรามีความรู้เรื่องของพระคัมภีร์มากน้อยขนาด ไหน
No, but so that the power of the life of Christ on the inside of us can be visible.
แต่เหตุผลที่เราใช้เวลาในการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อเราเองจะได้ปลดปล่อยพลังแห่งชีวิตของพระคริสต์เนี่ยออกมาผ่านทางชีวิตของเราเพื่อผู้อื่นจะเห็นได้อย่างชัดเจน
Right. So here's the last thing I want to share with you.
และนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณ
Therefore, put yourself under a ministry
ดังนั้นอยากจะให้คุณเองเนี่ยได้อยู่ภายใต้พันธกิจรับใช้
that pulls out your potential.
ที่เขาจะคอยดึงศักยภาพของคุณออกมาเสมอ
And in that place,
เพราะว่าในที่แห่ง นั้น
you know, you'll experience the life of Christ.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตของพระคริสต์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
And we know that your power lives on the inside of us.
แล้วเรารู้ดีว่าพลังของพระองค์นั้นอยู่ภายในเรา
So we can overcome every obstacle today.
เราจึงสามารถที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้ในวันนี้
We thank you
เราขอบคุณพระองค์
for your presence with us.
สำหรับการทรงสถิตของพระองค์ที่อยู่กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่